สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ครับ รายการที่นำเราศึกษาพระคำของพระเจ้าและเติบโตขึ้นด้วยกันกับผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับดำเนินรายการในวันนี้จากพระธรรมโรมบทที่ หนึ่ง ข้อ แปด ถึงข้อ สิบเจ็ด ครับ
โรมบทที่หนึ่งข้อแปดถึงสิบเจ็ด
ก่อนอื่นขอขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าสำหรับพวกท่านทุกคน โดยทางพระเยซูคริสต์เพราะว่าความเชื่อของท่านเลื่องลือไปทั่วโลก เพราะพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยชีวิตจิตใจของข้าพเจ้า ในการประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระบุตรของพระองค์นั้นทรงเป็นพยานของข้าพเจ้าว่า เมื่ออธิษฐานนั้นข้าพเจ้าระลึกถึงพวกท่านเสมอ ข้าพเจ้าทูลขอว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าแล้วให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาหาพวกท่านในที่สุด เพราะข้าพเจ้าปรารถนาที่จะได้พบท่านเพื่อจะได้นำของประทานฝ่ายจิตวิญญาณมาให้ และเพื่อเสริมกำลังท่าน หมายความว่าจะได้มีการหนุนใจซึ่งกันและกันโดยความเชื่อของเราทั้งสองฝ่าย พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่าข้าพเจ้าได้ตั้งใจไว้หลายครั้งแล้วว่าจะมาหาท่านเพื่อข้าพเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวผลในหมู่พวกท่านด้วยเช่นเดียวกับในหมู่ชนชาติอื่นๆแต่จนบัดนี้ก็ยังมีเหตุขัดข้องอยู่ ข้าพเจ้าเป็นหนี้ทั้งพวกกรีกและชาติอื่นๆด้วย เป็นหนี้ทั้งพวกนักปราชญ์และคนที่ไม่มีการศึกษาด้วย ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขวนขวายที่จะประกาศข่าวประเสริฐแก่พวกท่านที่อยู่ในกรุงโรมด้วย ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวกกรีกด้วย เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมซึ่งเกิดมาจากพระเจ้าก็ได้สำแดงออกโดยความเชื่อ และเพื่อความเชื่อ ตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ
พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับ อยากจะนำเราได้เรียนรู้และใคร่ครวญในหัวข้อที่บอกว่าความเชื่อที่เลื่องลือไป นะครับ ความเชื่อที่เลื่องลือไป เป็นลักษณะความเชื่อของพี่น้องที่อยู่ในกรุงโรมครับ อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายไปถึงคนที่อยู่ในกรุงโรม นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วความตั้งใจของอาจารย์เปาโลคืออยากจะไปเยี่ยม แต่ว่ามีอุปสรรคมีหลายๆอย่างที่ไม่สามารถไปเยี่ยมได้ ท่านก็เลยส่งจดหมายนี้ไปก่อนนะครับ และก็ไปหนุนใจ และสิ่งที่เปาโลได้ยินจาก การพูดกันมานะครับ ก็คือว่าความเชื่อของพี่น้องที่อยู่ในกรุงโรมเนี่ย เป็นความเชื่อที่เข้มแข็งมาก เป็นความเชื่อที่บอกว่าเลื่องลือไปทั่วโลก ดังนั้นเองเปาโลต้องการจะไป เยี่ยมเยียนพี่น้องที่นี่นะครับ แต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเพราะว่าความเชื่อที่เลื่องลือไปเปาโลอยากจะเห็นการอัศจรรย์หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ แต่จุดประสงค์ที่สำคัญของการที่เปาโลอยากจะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่อยู่ในกรุงโรมคือหนึ่งเพื่อนำของประทานมาหนุนใจ นะครับ นั่นคือความตั้งใจของเปาโลนะครับ และก็เป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเราด้วยว่าคริสเตียนทุกคนจำเป็นต้องได้รับการเสริมสร้าง เปาโลอยากจะไปเสริมสร้างพี่น้องในกรุงโรมให้มีความเชื่อที่เข้มแข็งขึ้นนะครับ มีกำลังขึ้นและมีความเชื่อที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ ซึ่งการที่เปาโลต้องการในประเด็นนี้โดยมีเหตุผลต่างๆนะครับ เพราะว่าหนึ่ง มีอันตรายจากการถูกล่อลวงที่อยู่รอบด้าน มารซาตานก็วนเวียนอยู่รอบด้านนะครับ ดังนั้นเองมันใช้วิธีการต่างๆที่จะทำให้ผู้เชื่อเนี่ยไขว้เขวหรือหลงทางไปได้ เปาโลจึงอยากจะเดินทางไปเพื่อหนุนใจเขา เสริมสร้างเขา เพื่อให้เขารู้หลักความเชื่อที่ถูกต้อง นะครับ ในการที่จะวางความเชื่อของตัวเอง บนพื้นฐานที่ถูกต้องในพระวจนะของพระเจ้านะครับ อย่างที่สองก็คือว่าณเวลานั้นมีอันตรายจากคำสอนเทียมเท็จเยอะแยะมากมายนะครับ สอนเรื่องของพระเยซูไม่ได้เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเยซูไม่ได้เป็นมนุษย์แท้ สอนเรื่องของระหว่างกายวิญญาณเราต้องแยกออกจากกันดังนั้น เราจะทำผิดกับร่างกายยังไงก็ได้ เพราะว่าวิญญาณเราถูกไถ่แล้ว คือคำสอนเทียมเท็จพวกนี้มันกระจายไปอย่างรวดเร็วมาก เปาโลจึงต้องการเพื่อจะไปสอนและก็ปกป้องผู้เชื่อที่นั่นนะครับ และเพื่อจะได้รับการหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับ ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ เปาโลเองนอกจากจะไปหนุนใจคนที่นั่นแล้ว เปาโลก็ได้รับการหนุนใจกลับคืนมาเหมือนกัน เพราะเพียงแค่เปาโลได้ยินว่าพี่น้องเหล่านั้นมีความเชื่อที่เลื่องลือไป เขาก็มีกำลังมากขึ้นในการรับใช้พระเจ้า เขาก็มีความเข้มแข็งขึ้นในการรับใช้พระเจ้า เขาก็มีความชื่นชมยินดีในข่าวประเสริฐของพระเจ้า เพราะว่าเขาเหล่านั้นแสดงความเชื่อที่เข้มแข็งที่ ยืนหยัดและยืนยันในความเชื่อที่พวกเขามีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ อย่างต่อมาอย่างที่สองที่เปาโลอยากจะไปก็คือว่าข้าพเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวผลในหมู่พวกท่านด้วย นะครับเก็บเกี่ยวผลนี้หมายถึงเก็บเกี่ยวสองอย่างครับเก็บเกี่ยวผลในฝ่ายพระวิญญาณและเก็บเกี่ยวผลในเรื่องของการเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับเราจะเห็นว่า เปาโลให้ความสำคัญทั้งในด้านของคุณภาพและปริมาณ นะครับในคริสตจักรของเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราจำเป็นต้องสร้างพี่น้องผู้เชื่อของเราให้เข้มแข็งขึ้นในด้านคุณภาพในขณะเดียวกันเราก็ต้องเพิ่มปริมาณสำหรับผู้เชื่อในคริสตจักรของเราให้เพิ่มขึ้นออกไปประกาศออกไปเชิญชวนออกไปนำคนเข้ามาแล้วก็สอนให้เขารักษาสิ่งสารพัดที่เราสอนเขาให้เป็นคริสเตียนที่มีคุณภาพนั่นคือคริสตจักรที่จะเจริญเติบโตเหมือนกับที่เป้าหมายของเปาโลอยากจะไปที่กรุงโรมนะครับไปดูว่า คนที่นั่นเพิ่มขึ้นทั้งคุณภาพและปริมาณจริงๆนะครับอย่างที่สามเพื่อประกาศข่าวประเสริฐนะครับเพราะว่าเรื่องราวข่าวประเสริฐนั้นเป็นเหตุผลหลักอย่างหนึ่งที่เปาโลจะเดินทางไปยังที่ต่างๆนะครับเพราะว่าข่าวประเสริฐนี้เองทำให้เปาโลตัดสินใจไปในที่ต่างๆเปาโลจึงใช้คำหนึ่งในที่นี่ที่บอกว่าข้าพเจ้าเป็นหนี้ใช่ไหมครับ เปาโลจึงอยากจะออกไปใช้หนี้ หมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าเพราะคนทุกคนในโลกนี้แหละ นะครับเปาโลจึงอยากจะไปในที่ต่างๆเพื่อจะไปประกาศข่าวประเสริฐคนทุกคนในโลกนี้นะครับเป็นเหตุให้เปาโลอยากจะเดินทางไปบอกข่าวประเสริฐของพระเจ้าดังนั้นเองคริสเตียนทุกคนเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับเปาโลก็คือเป็นหนี้ เมื่อเราเป็นหนี้เราจะต้องชดใช้หนี้ นะครับเราไม่รู้ว่าเราเป็นหนี้เขาได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่าใครเป็นหนี้ใครตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เมื่อพูดถึงข่าวประเสริฐแล้วเราเป็นหนี้ เราจำเป็นต้องใช้หนี้นะครับเหมือนกับว่ามิชชันนารีสมัยก่อนเนี่ยมาประกาศให้กับบรรพบุรุษของเราและเราก็ได้รับข่าวประเสริฐนี้โดยพ่อแม่เพื่อนปู่ย่าตายายของเราและหนี้ของเราที่จะใช้ก็คือไปบอกเรื่องนี้กับคนอื่น นะครับดังนั้นเองสิ่งที่คริสเตียนเราจะต้องตระหนักอยู่เสมอก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องบอกเรื่องข่าวประเสริฐกับคนอื่นไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามเปาโลใช้คำว่าอะไรครับอารยชนและอานารยชนถ้าเราสรุปรวมก็คือทุกคนในโลกนี้ควรที่จะได้รับข่าวประเสริฐของพระเจ้า นะครับเราต้องออกไป และจะทำให้ความเชื่อนั้นเลื่องลือไป คริสเตียนเป็นหนี้ใครบ้างทั้งปราชญ์ทั้งคนเขลาทั้งคนที่มีความรู้และคนไม่มีความรู้เพราะฉะนั้น ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะไม่ประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่อยู่รอบข้างเรา ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะบอกว่าพระเจ้าคนนี้ผมไม่รู้จักคนนี้ผมไม่คุ้นคนนี้ผม รู้สึกใจไม่ดีที่ไม่พูดเรื่องของพระเจ้ากับเขาไม่มีเหตุผลใดเพราะเปาโลบอกว่าเราเป็นหนี้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้หนี้เพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า และคำที่สำคัญที่เปาโลใช้คือข้าพเจ้าไม่ละอายต่อข่าวประเสริฐหมายความว่าภูมิใจที่ได้มีข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปบอกกับคนอื่นๆนะครับเราอาจจะดีใจโอ๊ยห้างนี้ลดราคาร้านนี้ลดราคาเราดีใจมากเลยที่ได้บอกเรื่องนี้แต่จะมากกว่านั้นถ้าเราบอกข่าวประเสริฐของพระเจ้ากับคนอื่นๆเหมือนเราบอกข่าวดีเนี้ย กับคนทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เปาโลอยากจะหนุนใจเราเพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชของพระเจ้ามันทำให้คนอื่นได้รับความรอดนะครับและเป็นการบ่งบอกว่าเราได้เริ่มต้นที่ความเชื่อของเราและจะไปสิ้นสุดที่ความเชื่อเพราะฉะนั้นความเชื่อเนี้ยมันจึงเลื่องลือไปและมันจะเกิดผลมากยิ่งขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่เปาโลอยากจะหนุนใจเราและอยากจะให้เราออกไป นำข่าวประเสริฐของพระเจ้า ไปบอกกับคนอื่นนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าพูดไม่เก่งพูดไม่ได้แต่ผมอยากจะบอกว่าครับ ถ้าคุณยังพูดเรื่องพระเยซูไม่เป็นลองมายืนในที่ที่แสงของพระเจ้าจะสะท้อนเรื่องของพระคริสต์ออกไปจากชีวิตของคุณ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน นะครับ และเราจะสามารถสำแดงความเชื่อที่เลื่องลือออกไปได้จากชีวิตของเราครับ และกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ Living Life รายการที่หนุนใจเราที่จะนำข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปบอกกับคนอื่นจากชีวิตของเรา ให้เรารับใช้พระเจ้าร่วมกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่บิดาสาธุการแด่พระองค์ขอพระเจ้าใช้เราที่จะออกไปเป็น แสงสว่างของพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์กับคนทุกๆคนเพื่อเราจะสามารถให้ความเชื่อของพระองค์เลื่องลือไปในที่ต่างๆได้ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังเราทั้งหลายอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมนะครับดู cgntv กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เพื่อที่เราจะแบ่งปันสิ่งดีให้กับคนอื่นอีกมากมายครับ